Nonstop Auto Tires.
มาดูขอบ 20 ราคาโปรโมชั่นร้าน Nonstop Auto Tires นะครับวันนี้ Hammer H36 สี Gloss Black นะครับ หรือว่าดำเงานะครับ ฝาดำ หล่อๆเลยนะครับ ตอนนี้ขอบ 20 กว้าง 9 ET บวก 15 นะครับ หล่อๆเลยใส่กระบะตัวสูง High Floor นะครับ ได้ทุกรุ่น ยางอะไร ยางนะครับไรเดนขนาด 265 50 20 นะครับ ไรเดน RT นะครับ Adventure RT ไรเดนไทนะครับ ตอนนี้ยางดอกโหดๆเลยแก้มหล่อๆทั้งชุดนะครับ ยกชุดเลย ตัวนี้ราคาโปรโมชั่น 4 วงพร้อมยาง ของแถมครบนะครับตัวนี้น็อตบอกกันสั่นนะครับ จัดไป 26,000 บาทนะครับตัวนี้ หล่อๆแบบนี้เข้ามาจัดกันได้ที่ร้าน Nonstop Auto Tires นะครับ ตรงข้ามราม 11 นะครับเข้ามาดูตัวจริงกันได้เลย สวัสดีครับ